สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงรัชนีลบพื้นเป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านหนองชากวันนี้หนูจะมาเล่านิทานพื้นบ้านเรื่องแม่ชีกับปูเป็นเรื่องราวที่สอดแทรกคุณธรรมคำสอนเพื่อเป็นแนวทางและมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีแม่ชีรูปหนึ่งพำนักอยู่ที่วัดในเขตอำเภอท่าตะกูดได้เดินทางมาเยี่ยมญาติที่เป็นชาวนาในตำบลใกล้ๆกันวันหนึ่งแม่ชีได้เดินทางไปหาญาติ โอ้ยเมื่อไรจะถึงสักทีเนี่ยโอ้ยเหนื่อยจังเลยโอ้ย สวัสดีครับแม่ชี สวัสดีครับแม่ชีเชิญเข้าไปพักข้างในได้เลยครับ ฉันน่ะเตรียมห้องหลับที่นอนไว้ให้แม่ชีแล้วนะคะเชิญเข้าไปนอนได้เลยค่ะ วันหนึ่งสองผัวเมียพูดคุยกันว่าพี่จะพี่น้องไม่อยากกินปูดองพี่ไปจับปูนาที่นามาให้น้องกินหน่อยนะจ๊ะได้สิน้องพี่จะไปจับปูนามาดองให้น้องกินเองว่าแล้วสองผัวเมียก็ออกเดินทางเออฉันจะได้กินปูดองจริงเหรอเนี่ยเออฉันจะได้กินปูดองจริงเหรอเนี่ย ว่าแล้วสองผัวเมียก็เดินทางมาถึงคันนาและจับปูอย่างสนุกจับปูดำและขย้ำปูนาจับปูมาเลยคว้าปูทะเลจับปูดำและขย้ำปูนาจับปูมาเลยคว้าปูทะเลหูเราได้ปูเต็มตะข้องเลยหูดูสิ โอ้ยได้เต็มตะข้องเลยเนี่ยพี่ไปกลับบ้านกันเถอะสองผัวเมียก็เดินกลับบ้านอย่างดีอย่างร่าเริงเฮ้ยหลั่นลั่นลันโอ้ยฉันจะได้กินปูดองแล้ว สองผัวเมียนำปูไปขังไว้ในกะละมังใหญ่แล้วก็เดินลับหายไปด้วยความลูกปูด้วยความอึดอัดของมันมันก็เดินมาถามแม่ของมันว่า หนูจะตายไหม หนูยังไม่อยากตายตอนนี้เลย แม่ปูทั้งหลายก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าก็แม่บอกแล้วไงถ้าเรายังไม่ถึงคราวตายเราก็ไม่ตายหรอกลูกจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเรานะลูกนะ จะแม่หนูจะจำไหมนะจ๊ะ บังเอิญแม่ชีเดินผ่านมาเห็นพอดี โธ่เจ้าปูน้อยที่น่าสงสาร โอ้ยน่าสงสารจริงๆครั้นเมื่อย่าของแม่ชีไปทำนากันหมดแม่ชีได้หาโอกาสที่จะนำปูไปปล่อยในคลองหลังบ้านแต่กลัวว่าญาติกลับมาไม่พบปูเข้าจะโกรธที่เข้าไปยุ่งในเรื่องของเขา ว่าแล้วแม่ชีก็หาวิธีจนได้แม่ชีนำไม้มาพาดบนปากกะละมังและหันหลังอธิษฐานว่า สัตว์เพสัตตาถ้าเกิดปูตัวใด ยังไม่ถึงที่ตายให้ไต่ขึ้นมาบนไม้นี้ด้วยเถิดแต่ถ้าเกิดปูตัวใดถึงที่ตาย ให้อยู่ในที่ขังเหมือนเดิมสาธุ ว่าแล้วผลก็ปรากฏขึ้นครั้นเมื่อย่าของแม่ชีกลับมาจากทำนากันหมด และพบว่าปูหายไปจึงโกรธมากฝ่ายผัวไม่เท่าไหร่แต่ฝ่ายเมียน่ะสิโอ้ยอย่าให้ฉันรู้นะว่าใครปูไปไม่งั้นน่ะเจอดีแน่ ฉันโกรธมากเลยนะเนี่ยสองผัวเมียก็ไปไต่ถามแม่ชีแม่ชีจึงเล่าความจริงให้ฟังแม่ชีบอกว่า ถ้าเกิดพวกเจ้าขาดแคลนเนื้อปูแต่พวกเจ้ายังมีอาหารอื่นทดแทนซึ่งไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นนะ สองผัวเมียก็ได้แต่ยิ้มและยินดีกับบุญกุศลครั้งนี้ สาธุขอให้แม่ชีเจริญเจริญและขอให้บุญกุศลนี้ช่วยปกป้องรักษาคุ้มครองแม่ชีด้วยนะครับและครอบครัวของผมให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับสาธุ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก อันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุลาลัยสู่แดนดินความเมตตากรุณาเป็นสิ่งดี โปรดให้มีในดวงจิตเป็นใส เขา ตกทุกข์ได้ยากลำบากกะช่วยเหลือเขาให้พ้นทุกภัยเอ่ยขอจบการเล่านิทานแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ